อาจารย์ชูครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงหน้างานแล้วครับผม หน้างาน 50,000 คิวครับ หลังจากโรงงานลุยงานวันที่2ครับผม เอาครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับ วันนี้ก็อยู่หน้างาน 50,000 คิวครับกับทีมงานโทรหนึ่งครับผม โอ้ลุยงานวันที่2ครับ งานนี้บอกเลยว่าถนนแข็งแล้วอาจารย์ชูจัดหนักจัดเต็มเลยครับผม นี่ใส่จนล้นครับไม่ต้องสืบพี่น้อง ใส่จนออกไม่ไหวเลย ไปแล้วครับหมอตาลครับ นู่นเจ้าสมลายก็อยู่นู่นครับขับโดยเสียตินครับผม อยู่นู่นแหละ รถก็วิ่งอยู่4คันครับ4คันนะ นี่จานชูยก มือล้อแล้ว นี่น้อง นมเย็นครับ ขับโดยเสี่ยบอย แมมมอส โอ้ใส่ท่อแล้วอันนี้เลยวะ อู้ตัดท่อพักออกกันได้นี่ ไปถามแมมมอสก่อน อู้ตัดท่อพักออกกันเป็นเสียงนี้เลยอ่ะ อ๋อ แมมมอส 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 เอาท่อพักออกกันเหรอ แก้ว
ชอบพักกันไปไม่มีอะไร
อันนั้นนะ
โอ้ไปใส่แป๊บ
แป๊บยิงตรงเลย
2 นิ้ว
บอ7E ครับตัดท่อพักออกแล้ว บักแมมมอส มาดู จานชูตักดินใส่รถหกล้อดำต่อครับ ถือว่าโอ้โหไปได้ไวนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็รับแผนกขับรถไถครับผมก็ไปทำที่กลับรถฝั่งนู้นที่เทดินเมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำมา2ที่นะ เบ้โอ้โห ไม่ถึงจงอางไม่เลิกใส่ ไม่ถึงจงอางไม่เลิกใส่ครับ แมมมอสแมมมอส แม่ตัดท่อพักออกแล้วเสียงแบบอันนี้จังเลย แบบว่ามันเล้าใจครับ ก็ฝาก FC ชาว YouTube ทุกท่านครับ ไปติดตามเพจ Facebook X Dumpsing ด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อาจจะเริ่มทยอยลงคลิปจากเพจแล้วครับ ลงเพจด้วยลง YouTube ด้วยนะพี่น้องนะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม5 คันครับ โอ้นึกว่า4 คัน5 คันตัวนี้ไหม วันนี้ก็5 คันเช่นเคยครับทีแรกผมนึกว่าวิ่ง4 คันครับผม นี่ ใน ไม่พอครับ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มครับช่วงนี้ครับจานชู ถือว่าดินนี่วิ่งง่ายวิ่งสบายครับดินแข็ง ใส่จัดหนักจัดเต็มอย่างเดียวครับ โอ้โหเห็นไหมเห็นดินไหมเห็นดินไหม เลยจงอางอีกครับ ว้าว โอ้ไปใส่ไม้ระแนงมาเพิ่มไหมเนี่ยโอ้โห เอาไม้ระแนงไหม จานชู เอาตามมาด้วย สายจวดสายจวด ขับดอยขับดอย <laughs> ขับดอยมาแซนขับโดย ทอทงฮานามิครับ โอ้โหสะเทือนถึงนี่เลยอ่ะ ถ้าใส่ไม้ละแนงนี่ไม่ต้องสืบเลยนะแต่ละคันครับ คูณจ้องปองพูนแล้ว <laughs> ปิดปิด โอ้โห โอ้โห ใบ โอ้โห จานชู สุดยอดสุดยอด ตามมาด้วยเจ้าอามน้อยซอยยิกยิก อามฝ่าท้ายฝ่าท้ายไม่งับฝ่าท้ายไม่งับ ปากนกแก้วไม่งับ ไปแล้วอาเมา ถ้ารถเจ้าอาร์มนี่ใส่เยอะกว่าเพื่อนนี่ ดำจะขอยกไม่ขึ้นนะ มันจะ ต้องเร่งเครื่องช่วยครับ เอาไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมฝากอะไรฝากแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube X Dumpsing ด้วยนะครับแล้วก็ เพจ Facebook X Dumpsing ด้วยนะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ